ทุกคนตอนนี้นะ เราอยู่ที่เกาะ เกาะอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้อะแต่ว่ามันเป็นเกาะที่เขาจะพาเรามาแช่บ่อโคลนนะ แต่เนื่องจากว่าเราไม่แช่บ่อโคลนนะ เราก็ไกด์ก็เลยพาเรามาที่ Infinity Pool เขาเขาบอกว่ามันชื่อ Infinity Pool นะคือ มันสวยมากนะ feel ดีมาก แต่คือทั้งทัวร์นี่ได้มา Infinity Pool อยู่คนเดียว ก็คือ private สุดนะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะพาเดินดูรอบๆนะ สวยสวยสวย อ่ะโอเคทุกคนไหนๆเราก็มีเวลาอยู่ที่นี่ประมาณชั่วโมงกว่าๆแบบเกือบสองชั่วโมงนะ คืออยากจะบอกว่ามาเที่ยวที่เนี่ยมันก็สนุกดีแต่ว่าหนึ่งเรื่องที่เรารู้สึกว่ามันเป็นค่อนข้างที่จะเป็นปัญหาเลยก็คือเรื่องของภาษา เพราะว่าแบบเอ่อมันก็เกิดเหตุการณ์ <laughs> ความลื่นล้มทางภาษาอีกแล้วนะ ก็คือไอ้ทัวร์ดำน้ำนะที่จองมาใช่ไหมคือตอนแรกอะเราจะจองของอีกทัวร์หนึ่งแต่เหมือนแบบว่ามันจองไม่ได้ คราวเนี้ยเราก็เลยลงไปถามโรงแรมอะไรเงี้ย แล้วเขาก็เลยแนะนำทัวร์นี้มา แล้วคือเราบอกเขาว่าเราอยากได้ทัวร์ที่พาเราไปดำน้ำแบบ snorkel อะไรอย่างเงี้ย คือเป็นทัวร์แบบนั้นโดยเฉพาะอะไรเงี้ย แล้วเขาก็เลยบอกว่าทัวร์นี้ทัวร์นี้ก็มีอะไรเงี้ย คือเขาก็พยายามที่จะแบบขายใช่ไหมล่ะ เออเราก็อ่ะโอเคทัวร์นี้ก็ได้ลองดูอะไรเงี้ย แล้วพอมาทัวร์จริงๆ สรุปคือไกด์บอกว่าทัวร์นี้ไม่ได้มีพาไปดำน้ำ ตึงตึง <laughs> คือหมายถึงว่าเขาบอกว่ามันมีนะ แต่ว่าจะต้องจ่ายเพิ่มอีก หนึ่งแสนห้าหมื่น ดองนะ ซึ่งทัวร์นี้ที่เราซื้อมามันราคา เจ็ดแสน ดองนะ แล้วถ้าอยากจะดำน้ำก็ต้องจ่ายเพิ่มอีก หนึ่งแสนห้าหมื่น ซึ่ง หนึ่งแสนห้าหมื่น เนี่ยเขาจะพาเราไปตรงทะเล แล้วจากนั้นเขาบอกว่าเขาก็จะปล่อยเราไว้ตรงนั้น สิบห้า นาทีให้เราดำน้ำเล่นไปแล้วเดี๋ยวเขาจะกลับมารับ <laughs> มันก็แบบว่าเป็นอะไรที่แบบเราก็คิดว่า เออ แบบนี้ไม่เป็นไรดีกว่านะ เพราะว่าแค่ สิบห้า นาทีไม่เป็นไร อ่ะไม่เป็นไรนะ เราก็นั่งชิลไป แล้วจากนั้นเขาก็บอกว่า เขาก็เอารูปมาให้ดู แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยอยากจะทำอันนี้ไหม อันเนี้ยฟรีนะ อะไรเงี้ย คือมันเป็นภาพแบบ เหมือนให้เรานอนบน paddle board จากนั้นเขาก็จะบินโดรนแล้วเขาก็จะถ่ายรูปให้เราเงี้ย เออ เราก็อ่ะโอเคได้ เพราะมันฟรีใช่ไหม แต่คราวนี้คือตอนนั้นอ่ะเขาไม่ได้บอก คือเขาโชว์แค่รูปภาพเฉยๆ แล้วเราก็เข้าใจว่าอ๋อหมายถึงว่าเราสามารถไปพาย paddle board ได้ใช่ไหมอะไรเงี้ย คือสรุปพอไปถึงที่เขาบอกแล้วว่า คือความจริงแล้วไม่ให้พายแค่ให้ถ่ายรูปเฉยๆ เราก็ไม่ได้อะไรนะ เพราะว่าเออโอเคเนาะ เราก็ได้รูปเนาะ แล้วเราก็แบบถ่ายเถยอะไรไปเรียบร้อย คือเอาจริงๆอ่ะเนี่ยรู้สึกว่าหลายอย่างมันก็ดีนะ แต่มันจะมีข้อจำกัดทางภาษา เพราะว่าแบบคือเราต้องใช้ Google Translate ในการพูดคุย แล้วบางทีใช้ Google Translate ก็คือเกิดความลื่นล้มทางภาษาแบบวิบัติมาก <laughs> นะ ก็นั่นแหละ ถ้าเกิดใครที่จะมาก็แบบก็คืออยากให้รู้ไว้นิดนึงว่าเออเรื่องภาษาอะไรเงี้ย ก็อาจจะต้องแบบแอบทำใจนิดนึง เพราะว่าคือเราอยู่มาเนี่ยสามวันแล้วนะ แต่ว่าเหมือนเวลาไปแล้วแบบไปพูดภาษาอังกฤษอะไรเงี้ย คือมีแบบน้อยคนมากที่พูดภาษาอังกฤษกับเราได้ คือนอกนั้นเขาไม่พูดภาษาอังกฤษกับเรา คือเขาพูดเวียดนามแล้ว แล้วถ้าเราพูดกับเขา เขาก็ทำหน้าแบบงงๆว่าเราพูดอะไรอะไรเงี้ย คือเอาจริงๆก็แอบเหงาอยู่นิดนึงนะ เพราะว่า <laughs> คุยแล้วก็ไม่มีใครคุยด้วยเออแล้วลืมเล่าเรื่องนึง คือทัวร์เนี้ยที่จองมากับโรงแรมอ่ะ มัน มัน มันเป็น feel เหมือนแบบเป็นทัวร์สำหรับคนเวียดนามที่มาจากจังหวัดอื่นป่ะ อันนี้ อันนี้คือไม่รู้นะ แต่หมายถึงว่าแบบ ก็คือให้นึกสภาพเอาอะ คือทั้งทัวร์ ทั้งทัวร์มันมีเราคนเดียวที่เป็นต่างชาติ ทุกคนพูดเวียดนามหมดเลย แล้วมันมีเราคนเดียวที่ไม่พูดภาษาเวียดนาม สภาพ แล้วคือทุกคนก็จะพูดเวียดนาม เราก็ไม่เข้าใจอะไรสักอย่าง ฟัง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้าใจ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คุยกับไกด์รู้เรื่องอย่างเดียวนะ ก็นั่นแหละ มันก็เป็นอย่างนั้นเลย คือแบบเป็น introvert เฉย <laughs> คุยกับใครก็ไม่ได้ ก็คุยกับเราไม่รู้เรื่องอะ <laughs> คนตอนนี้นะ เราก็เช่าแมงกะไซมาแล้ว เรากำลังจะไปน้ำตก BaHo นะ คือแบบเราอะเติมไปทั้งหมด สามหมื่น ดอง แต่ว่ามันก็น่าจะพอแหละนะ โอเค คนคืออยากจะบอกว่าระหว่างทางที่เราขับมาเราเลือกทางที่มันเป็นแบบริมทะเล นี่เห็นไหมคือมันแบบสวยมากแล้วฝั่งตรงนี้มันก็จะเป็นแบบหินเป็นภูเขาอะคือเราไม่สามารถถ่ายตลอดทางได้ เพราะว่าเรามีโทรศัพท์เครื่องเดียวนะ แต่ว่าทุกคนมันสวยจริงๆนะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปน้ำตกบาโฮนะ มันเป็น Hidden Waterfall ทุกคนไปกันต่อวิวสวยมาก ทุกคนตอนนี้นะ เราก็กำลังจะเดินทางเข้าไปที่น้ำตกบาโฮละ ก็คือมันก็แบบเงียบสงบนะ อ้อลืมบอกไปว่าตั๋วมันราคาหนึ่งแสนแปดหมื่นดองสักอย่างนี่แหละนะ เดี๋ยวเราจะลงภาพว่า โอเค เดี๋ยวเดินกันก่อนนะคะ เราคิดว่าเดินคนเดียวเราน่าจะหลงนะ เราก็เลยเจอสองคนนี้ แล้วเราก็บอกเขาว่าเราขอตามไปด้วย เพราะว่าเรากลัวหลงอีบอกอย่างน้อยถ้าหลงแล้วกูก็มีเพื่อนหลงแล้ววะ <laughs> ไอ้เหี้ย <laughs> มึงทุกคนคือ เราแค่หยุดแบบเก็บเก็บภาพวิวอะไรอย่างเงี้ย หันมาอีกทีก็คือ <laughs> เขาหายไปแล้ว ไม่เป็นไร เราก็เดินเดินไปตามทางแล้วกัน มันน่าจะไม่ ไม่หลงหรอกนะ ทุกคน คือถ้าที่จำไม่ผิดนะ เหมือนน้ำตกเนี่ย มันก็จะมีขึ้นไปแบบหลาย ๆ ชั้นใช่ปะ แล้วตอนนี้เราน่าจะมาอยู่ที่ชั้นแรก ดู เราน่าจะต้องแบบขึ้นไปอีกโอเคทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังที่จะปีนหินขึ้นไป คือเราเห็นคนไปข้างหน้าเราหนึ่งคนนะ สองคนนั้นคือหายไปแล้ว ไม่เป็นไรนะ เราเจอคนใหม่ที่เราจะแอบตามไปได้อยู่ อ่าทุกคน ตอนนี้เราก็นั่งพักกันอยู่ตรงนี้นะ เพราะว่าตอนแรกมันก็ไม่เหนื่อยหรอก จนกระทั่งเราพยายามที่จะเดินให้ตาม เดินตามสองคนนั้นให้ทันแล้วเหมือนเราก็เร่ง speed คนนี้เราก็แบบทำให้เราเหนื่อย คราวนี้เดี๋ยวเราขอนั่งพักก่อนแป๊บหนึ่ง ก็ไม่รู้ว่ามันจะอีกแบบกี่กิโลนะ เพราะว่ามันไม่ได้มีเขียนบอก ตอนนี้ก็คือนั่งชมวิวไปก่อน ทุกคน คือมันเขียนว่าอะไรเราก็มองไม่รู้เรื่องอะนะ แต่ว่า รอที่จะขึ้นไปแช่ไม่ไหวแล้ว ทุกคน มันให้ลงไปเว้ยแต่ว่า เฮ้ยไอ้ เจอเพื่อนแล้ว เฮ้ยเฮียนั่น มันตูดปะวะไอสัตว์เอ้ยไม่นะเปล่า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  คือเราว่าเราไปถึง จุดสุดท้ายแล้วนะ แต่ปัญหาคือรู้ว่า <laughs> เรามาผิดทางเพราะว่าเพราะตรงเนี้ยมันให้เราลงไปตรงนั้นอะแล้วตรงนั้นมันก็มี มันก็มีทางเดินอะ แล้วกูเดินขึ้นมาตรงนี้ไอ้ <laughs> อ่ามันไปตรงไหนวะเนี่ย ช่วยด้วย <laughs> คือถ้าเราลงไปแล้วเรา เหยียบพลาด คิดว่าคือจะจบแค่ตรงนี้ทุกคน <laughs> ทุกคน ตอนนี้นะ เรามาอยู่ ชั้นที่สองอะมันมีกี่ชั้นก็ไม่รู้ แต่ตอนนี้ ขอนั่งพักก่อนเนี่ยตรงนั้นมันมีที่เล่นน้ำด้วย ทุกคน บุญบาปมาก คือเมื่อกี้เราก็นั่งพักอยู่ตรงนี้แหละ แล้วคราวเนี้ยเราก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งเดินมา แล้วเราก็เลยถามเขาว่าเขาพูดภาษาอังกฤษไหม แล้วจากนั้นเขาบอกว่าเขาเป็นไกด์ เยี่ยม คราวนี้เราก็เลยคุยกับเขานู่นนี่นั่น จากนั้นเราก็สรุปได้ว่าคือตรงเนี้ยมันเป็น เอ่อ เป็น จุดสุดท้ายแล้วของน้ำตก เพราะคำว่าบาร์มันแปลว่าสามส่วนโฮมันแปลว่าน้ำตก ก็คือเขาบอกเรา แล้วจากนั้นเขาบอกว่า แต่ถ้าเกิดว่าเราขึ้นไปทางนั้นอ่ะ มันจะเป็นแบบว่าเป็น trekking หนึ่งกิโลเมตร หมายถึงขาไปนะ แล้วก็ขากลับมาก็รวมเป็นสองกิโล แต่ว่าเราคงจะไม่ไป trekking แล้วแหละ เพราะวันนี้ว่าเรามาแค่แบบเล่นน้ำแล้วเราก็จะถ่ายรูปนะทุกคน <laughs> โชคดีมากอีดอกเอ้ย เจอไกด์ คือเอาจริงๆป่ะระหว่างทางที่เราเดินไปเราก็เจอนักท่องเที่ยวคนอื่น เราก็เราก็พยายามที่จะแบบถามเขาว่าแบบอีกไกลไหม แต่ว่าเขาไม่พูดภาษาอังกฤษเราก็เราก็เหงาดีอย่างเงี้ย เราก็ introvert อะทุกคนนี่ แต่ตอนนี้เรามาถึงจุดที่เราจะได้แช่น้ำแล้ว ทุกคนเราก็จะให้ดูวิว แต่คือแบบแสงมันอาจจะย้อนหน่อยนะ มันอาจจะมองไม่ค่อยเห็นอะไรมาก แต่ว่า มันก็สวยอยู่ เนี่ย เดี๋ยวเราจะลงไปแช่น้ำแล้ว ตอนนี้ ทุกคนตอนนี้เราอยู่นี่เรามาแช่ตรงปากน้ำนะ ร้อนแต่ว่าแบบน้ำแบบเย็นสบายโดนปลาตอดด้วยอ่ะน่ากลัวมากอ่ะนี่คือเหตุผลที่เราไม่ชอบมาน้ำตกเพราะว่าอะไรรู้ปะว่าปลามันจะตอดมันน่ากลัวทุกคนโอเคเดี๋ยวขอแช่น้ำก่อนค่ะทุกคนตอนนี้เราก็เก็บภาพแล้วก็เล่นน้ำเสร็จเรียบร้อยนะเรากำลังเดินทางกลับไปที่พักเพื่อเปลี่ยนชุดแล้วก็เรากำลังจะไปอีกที่หนึ่งมันเป็นโบสถ์ของศาสนาคริสต์อะนะเราจะไปเก็บภาพจากนั้นก็ไป night market ซื้อของฝากกลับบ้านเก็บกระเป๋าคืออยากจะบอกว่าเป็นทางออกที่ไม่ได้อ่อนโยนกว่าทางมาเลยสักติ๊ดทุกคน <laughs> ดูซิตอนนี้คือเราอยู่บนเขาแล้วจ้านี่แหละนะ นอนอยู่กรุงเทพชิวๆก็สบายดีอยู่แล้ว <laughs> นอนอยู่สระน้ำโรงแรมเราก็สบายอยู่แล้ว ตอนนี้เราอยู่นี่ กลางเออภูเขาเฮ้ยแหกแม่มึง <laughs> กลางอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งนี่แหละอ่ะเรากำลังจะใกล้ถึงแล้ว จริงๆก็ไม่ใกล้หรอกเราก็พูดไปงั้นแหละเราก็ไม่รู้เหมือนกันจะถึงเมื่อไหร่อ่ะทุกคนตอนนี้เราก็ลงมาถึงน้ำตกชั้นที่หนึ่งแล้วนะแปลว่าเราก็น่าจะใกล้ทางทางปกติอะ <laughs> ไม่ใช่ทางที่เราต้องปีนหินปีนอะไรโอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ในทางแบบทางเดินพื้นปกติแล้วนะเราก็กำลังจะรีบบึ่งกลับไปที่พักนะคะเพราะว่าไอ้โบสถ์นั้นมันปิดห้าโมงเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปทันไหมนะเอาจริงๆปะมันก็มันก็สนุกดีนะมาคนเดียวก็มาได้นะ And um, I forgot to add something about the hiking trail. Sure, you can do it alone. You can go hiking alone. Hiking, not trekking though. Like, but I would have to say that it's not for the weak. So you're gonna get tired a lot because you need to climb. The way up hill and downhill, it takes like thirty minutes each. I mean the way uphill and downhill, not the way that, <laughs> not the way down to the place that you park, because like it's not close. You also have to walk and walk and walk. And since I carry a lot of stuff because I have to take photos by myself, I bring my camera stand, I bring my backpack to change clothes, and I also have to film some time. So yeah.
ทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะออกไป night market นะเพื่อหาอะไรกินตอนเย็นแล้วก็จะไปซื้อของฝากด้วยเพราะว่าคืนนี้คืนสุดท้ายแล้วเราเราจะบินพรุ่งนี้แล้วนะคะทุกคนรู้สึกยังไม่อยากกลับเลยอะเพราะว่ามันยังเหมือนแบบเรายังไม่ได้ดำน้ำเลยอะแต่ไม่เป็นไรก็นั่นแหละไป let's go.
คนคือ เหมือนว่ามันจะมีงานอะไรสักอย่างอะอยู่ตรงนั้นอะ ก็ไม่รู้ว่ามันคืองานอะไรนะ แต่ว่าก็มีคนมาเยอะอยู่ ตอนนี้เราก็เดินสุดแล้วนะ แบบเดินไปเราก็เดินกลับมาแล้ว feel มันก็จะคล้ายๆแบบ feel เหมือนแบบตลาดนัดกลางคืนในประเทศไทยเนี่ยแหละนะ ก็ประมาณนั้น ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของฝาก มีทองขายด้วย อ่าทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็แพ็คกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวต่อไปเราจะไปสนามบินเนาะ flight ของเรามันเป็นตอนสิบโมงครึ่งนะ แต่ว่าเราจะออกไปสนามบินตอนประมาณแปดโมงนะคะ ก็จบแล้วนะกับทริปห้าวันในญาจางนะ คือรู้สึกว่ามันยังมีแบบ สถานที่ที่เราอยากจะไปแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ไปนะ แล้วก็อาหารบางอย่างเราก็ยังไม่ได้กินนะ แต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยไปเก็บกันรอบหน้านะ ก็สนุกดีนะคะ ใครที่อยากจะมาตามก็มาได้นะ สนุกสนุกสนุก ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ เช็คอินโหลดกระเป๋าแล้วก็กำลังจะเดินทางไปเข้า gate แล้วนะ